กองกำลังของชาติพันธุ์เมื่อเปรียบเทียบกำลังกับกองทัพเมียนมานี่มันเป็นยังไงบ้างความได้เปรียบของชาติพันธุ์เนี่ยทำให้กลุ่มชาติพันธุ์เองก็เริ่มมีความสามัคคีกันขึ้นนะครับรวมตัวกันเพื่อจะได้มีกำลังทัดเทียมกับกองทัพพม่าเดือนธันวาที่ผ่านมานะมีรายงานว่าเรือบรรทุกน้ำมันปฏิเสธจะขนถ่ายน้ำมันในท่าเรือทาริวาของย่างกุ้งเพราะว่า <laughs> ไม่จ่ายตังค์ครับพูดง่ายๆกองทัพพม่ากำลังเซครับ สวัสดีครับดีบีซัวเถาวันนี้พม่าอีกแล้วนะครับเพราะเหตุผลคือพม่ามีความเคลื่อนไหวแล้วก็มีข่าวกระแสมาตลอดเวลานะเราก็เลยต้องมาคุยกันเป็นประจำนะครับเรื่องพม่าล่าสุดนี้ผมอยากจะคุยเรื่องการพูดถึงกองกำลังของชาติพันธุ์เมื่อเปรียบเทียบ กำลังกับกองทัพเมียนมานี่มันเป็นยังไงบ้าง จริงๆแล้วนี่ใน20กว่ากลุ่มนะครับของชนที่เรียกว่าชนกลุ่มน้อยหรือกองกำลังต่างๆเนี่ยมี3กลุ่มใหญ่ๆที่เราพูดถึงในวันนี้ก็คือ1กองทัพเมียนมาตักมาดอนะฮะ2คือ NUG ที่เรียกว่าฝ่ายเรียกร้องประชาธิปไตยนะ3คือชนกลุ่มน้อยที่เป็นชาติพันธุ์ที่มีกำลังเข้มแข็งตอนนี้ที่สุดนะครับในเรื่องของการรบนะฮะไม่ว่าจะเป็นรัฐฉานรัฐคชินรัฐยะไข่นะครับเราก็เลยมองว่าปฏิบัติการ1027ที่ผ่านมาเนี่ยมันยังผลทำให้เกิดความสั่นคลอนอย่างมากในประเทศพม่านะครับแต่ว่าสิ่งที่เป็นหลักชัยของมันคือเมืองหลวงเนปิดอร์ครับยังคงเป็นป้อมปราการที่แข็งแกร่งแข็งแรงนะฮะสามารถวางกำลังได้อย่างเข้มแข็งแล้วก็มีการผลิตอาวุธได้เองนะครับทหารเมียนมาก็ยังมีความสัมพันธ์ที่ดีกับรัสเซียอยู่นะครับยังสามารถส่งของส่งอะไหล่ได้บางส่วนนะครับวิธีการที่เรามามองตอนนี้ก็คือตัวแปรที่เปลี่ยนไปก็คือจีนนะครับจะเห็นว่าจีนได้มองเห็นล่วงหน้าหลายสิบปีเรื่องของพม่าเนี่ยครับว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่แล้วก็ได้วางรากฐานในการสถาปนารัฐกันชนขึ้นมาเราอยากมองว่าเป็นแผนระยะยาวของจีนในการลงทุนในพม่าระยะยาวโดยเฉพาะรัฐกันชนเนี่ยเราพูดถึงรัฐฉานเหนือเนี่ยเป็นรัฐกันชนที่ดีมากสำหรับพม่ากับจีนครับทำไมต้องมีรัฐกันชนเหตุผลเดียวก็คือว่าการที่การรบหรือว่าการขัดแย้งในพม่าจะมีผลกระทบกระเทือนต่อประเทศจีนหรือประเทศข้างเคียงเช่นไทยเนี่ยเป็นประจำทุกๆปีเลยครับเลยรัฐกันชนเป็นสิ่งที่ทำให้มีความเสถียรภาพมากขึ้นความมั่นคงมากขึ้นนะฮะกับไทยก็มีครับสมัยก่อนนี้ไทยก็จัดตั้งรัฐกันชนคือรัฐกะเหรี่ยงก็เป็นรัฐกะเหรี่ยงก็เป็นรัฐกันชนที่สามารถจะป้องกันในลักษณะความขัดแย้งไม่ให้เข้าสู่ประเทศไทยได้นะครับแนวชายแดนต่างๆไม่ว่าทางอินเดียก็เหมือนกันอินเดียก็ยังมีรัฐชินนะครับที่เป็นรัฐกันชนกับอินเดียครับหรือแม้กระทั่งรัฐยะไข่ก็เป็นรัฐกันชนของบังคลาเทศนะครับจะเห็นว่าการที่กองทัพพม่าเนี่ยหรือเมียนมาเนี่ยมีผลประโยชน์กับจีนเนี่ยมันก็เลยเป็นสิ่งที่เหมือนกับสามเศร้านะครับเป็นความขัดแย้งด้วยเป็นความร่วมมือด้วยนะฮะการที่แนวชายแดนนี่มีอันสถาปนารัฐกันชนขึ้นมาโดยเฉพาะรัฐฉานเหนือเนี่ยเป็นสิ่งที่มีประโยชน์กับจีนมากนะฮะโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับการครอบงำหรือว่าการดูแลเศรษฐกิจผลประโยชน์ของจีนในประเทศพม่านะครับสถานการณ์ในพม่าตอนนี้มันมีสิ่งที่เรียกว่าเราจะรู้ ชัดเจนว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเรามามองอยู่2ประเด็นครับประเด็นที่1ก็คือกองกำลังภาคพื้นดินครับการต่อต้านทางบกของกองทัพพม่าเนี่ยมันแทบจะไม่มีเลยมันไม่ได้รับการ สนับสนุนและกำลังบำรุงที่เพียงพอนะแล้วก็ไม่ได้อยู่ในระบบของกองทัพพม่าที่แข็งแกร่งนะครับเพราะว่ากองทัพพม่าที่แข็งแกร่งนี้จะอยู่ในเฉพาะเมืองใหญ่เท่านั้นในส่วนกองทัพอยู่ภูมิภาคเนี่ยไม่ได้รับการดูแลสนับสนุนอะไรเลยนะครับความเข้มแข็งก็เลยไม่มีครับที่ผ่านมาเนี่ยกองกำลังทางทะเลก็โดนโจมตีอยู่บ่อยๆนะครับตอนนี้มีที่เข้มแข็งที่ดูว่าเป็นหลักได้ก็คือกองทัพอากาศอันที่2ครับเรามาดูสิ่งที่เกิดขึ้นในการรบของ1027คราวนี้เราจะเห็นสิ่งที่ว่าการรบสมัยใหม่ครับ การใช้อาวุธสมัยใหม่มาโดยเฉพาะอินเทอร์เน็ตแล้วก็เรียกว่า GPS นะฮะเรียกว่าโดรนครับที่ใช้ในการโจมตีกองทัพพม่าโดยชนกลุ่มน้อยเนี่ยทำให้การส่งกำลังบำรุงต่างๆสู่กองทัพภูมิภาคทำได้ยากขึ้นนะฮะการเพิ่มศักยภาพของชนกลุ่มน้อยโดยใช้โดรนเนี่ยทำให้กองทัพพม่าเนี่ยไม่สามารถที่จะลำเลียงยุทธปัจจัยหรือว่าส่งกำลังบำรุงหรือว่าสนับสนุนในการรบได้อย่างมีประสิทธิภาพนะฮะฉะนั้นกองกำลังต่างๆก็เลยสามารถยึดพื้นที่ได้นะฮะยึดไว้ได้นะครับแต่ว่ามันมีอยู่2ส่วนครับส่วนที่เรียกว่ากองกำลังชาติพันธุ์เนี่ยเขาจะมีความเข้มแข็งในการรบมากกว่ากองกำลังที่เรียกว่ากองกำลังชาติพม่าครับซึ่งไม่สามารถรักษาพื้นที่ได้นะครับถึงแม้จะยึดมาได้ก็แล้วแต่เพราะการส่งกำลังบำรุงหรือว่าการ ส่งยุทธปัจจัยต่างๆไม่สะดวกครับและไม่เข้มแข็งครับฉะนั้นการที่รัฐอย่างคะชินรัฐฉานรัฐยะไข่เนี่ยมีการบริหารจัดการที่ดีมากนะทำให้สามารถส่งกำลังบำรุงไปสู่ในชายแดนต่างๆหรือในสมรภูมิรบต่างๆทำให้มีการเข้มแข็งมากในการต่อสู้แล้วก็ทำให้เผด็จศึกและยึดพื้นที่ได้มากนะครับตอนนี้เรามามองพื้นที่หนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือพื้นที่ล่าเสี้ยวนะครับเป็นพื้นที่ที่หลายฝ่ายกำลังจับจ้องมองอยู่ตอนนี้เป็นที่ตั้งของกองบัญชาการส่วนที่เรียกว่าส่วนภูมิภาคของรัฐฉานเหนือที่เป็นกองกำลังตักมาดอของเมียนมานะคุ้มครองอยู่ พื้นที่หนึ่งเดียวที่ยังเหลืออยู่ในรัฐฉานเหนือครับอันนี้เรามามองสิ่งที่เรียกว่าอนาคตของพม่าในพื้นที่นี้มันขึ้นอยู่กับว่าทางกองทัพชาติพันธุ์จะสามารถยึดครองพื้นที่เมืองลาเซลได้ไหมครับอีกส่วนหนึ่งก็คือบางส่วนของมูเซกองทัพพม่าก็ยังยึดอยู่นะครับเพื่อจะเป็นตัวที่เรียกว่าครอบคลุมพื้นที่การค้าขายกับจีนอยู่ในบางส่วนนะครับมูเซในบางส่วนยังมี2จุดนะครับที่ยังเป็นปัญหาอยู่ในรัฐฉานเหนือซึ่งตอนนี้กองกำลังชาติพันธุ์ก็ได้ตั้งเป้าหมายไว้นะฮะว่าจะ ควบคุมทั้งหมด ให้ได้ภายในเร็ววันแล้วก็ยังไม่ทราบว่าไอ้เรื่องชายแดนจีนกับพม่าตรงเนี้ยมันมีเรื่องจีนเทามาเกี่ยวข้องนะฮะมันมีเรื่องเกี่ยวกับการปราบปรามทุจริตปราบปรามพวกพนันออนไลน์นะครับล่าสุดนี้นะครับ ทางการจีนได้คุยกับทางการพม่านะครับได้จับตัวหัวหน้าใหญ่12คนครับที่เป็น4ตระกูลใหญ่ที่ ครอบคลุมเมืองโกก้างอยู่เนี่ยได้จับตัวมาหมดแล้วครับจับตัวโดยทางการพม่านะครับแล้วก็ได้จับกุมที่เมืองเนปิดอร์เนี่ยนะครับทางการจีนได้ส่งเครื่องบินจากคุนหมิงนะครับไปรับตัวอาชญากร 12 คนจากเมืองเนปิดอร์นะครับกลับมาพิพากษาโทษที่เมืองคุนหมิงครับอันนี้เป็นสิ่งที่แปลกประหลาดมากนะครับเพราะว่าสี่ตระกูลใหญ่ที่เราเคยพูดถึงเสมอๆนะครับว่าไปสัวเฉินอะไรพวกนี้ก็เป็นตระกูลที่ดูแลหรือครอบคลุมโกกั้งอยู่ โดนทางการพม่าจับมาหมดเลยและส่งตัวอย่างเป็นทางการให้ทางการจีนครับมันแปลกๆนะครับทำไมต้องไปส่งถึงเนปิดอร์ <laughs> ในเมื่อเขาอยู่ที่โกกั้งอยู่ติดชายแดนจีนแต่นั้นจับตัวไปถึงเนปิดอร์เลยครับอันนี้เป็นเรื่องที่เราก็เข้าใจอยู่ครับว่ามันมีการเขาเรียกว่าทำให้จีนเห็นว่าพม่าเอาจริงเอาจังกับการที่จะปราบปรามจีนเทาครับเพื่อให้ความสัมพันธ์จีนพม่ายังคงอยู่นะครับอันนี้ก็เป็นล่าสุดข่าวล่าสุดที่เราได้รับฟังมาว่าการสิ้นสุดปฏิบัติการในรัฐฉานเหนือก็เข้าสู่จุดที่เรียกว่าหยุดยิงนะครับในช่วงในเขตของโกกั้งเพราะมีการปราบปรามจีนเทาไปหมดแล้วทางจีนก็ยังคิดว่ายังไม่ถึงขนาดว่าจะต้องมีเรื่องขัดแย้งอะไรอีกนะครับก็ยุติความขัดแย้งชั่วคราวแต่ไม่ใช่ทั้งหมดนะครับทางรัฐยะไข่หรือ เมืองชิดเวครับเมืองชิดเวคือเมืองหลวงของรัฐยะไข่นะครับตอนนี้มีการล้อมไว้หมดแล้วของกองกำลังอารักันนะครับรอบเมืองชิดเวนะครับทำให้ประชาชนที่อยู่ในเมืองชิดเวเนี่ยตื่นตระหนกเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าจะโดนยึดนะฮะก็มีการอพยพโยกย้ายนะฮะจากเมืองชิดเวออกไปอยู่ที่อื่นนะครับแต่ว่าการออกจากชิดเวเนี่ยโดนปิดกั้นหมดครับโดยกองทหารพม่าไม่สามารถออกในทางบกหรือทางทะเลได้นะครับออกได้เฉพาะทางอากาศเท่านั้นซึ่งมีเครื่องบินบินอยู่วันละ4เที่ยวครับเที่ยวละ50ลำครับค่าตั๋วประมาณ 6,000 ถึง 8,000 บาทก็จะบินออกจากชิดเวไปที่ย่างกุ้งนะครับฉะนั้นการที่สถานการณ์เมืองชิดเวตอนนี้ล่าสุดก็คือการโดนล้อมไม่หมดนะครับโดยกองกำลัง อารักันนะครับรายงานจาก Radio Free Asia ได้บอกว่าประชากรราว 30% ของประชากรเมืองชิดเวได้ออกจากเมืองแล้ว ก็ออกเฉพาะคนรวยนะครับคนจนก็ยังอยู่ต่อไปนะฮะทางการชิดเวได้เตรียมสรรพกำลังนะฮะเช่นขุดดินสร้างหลุมหลบภัยตั้งป้อมปราการนะฮะเพราะล่าสุดนี่เมืองเปาตอนะครับก็โดนยึดไปแล้วอยู่ข้างๆเมืองชิดเวนะครับก็มีเมืองจอกโดเมืองมุกจูนะครับจอกผิวก็โดนยึดหมดแล้วครับก็เหลือเมืองชิดเวเมืองสุดท้ายครับที่เป็นเมืองหลวงของอารักันก็ยังโดนล้อมอยู่นะครับอันนี้เป็นสมรภูมิที่อยู่ทางฝั่งตะวันตกนะครับในส่วนของอ่าวเบงกอลรัฐยะไข่ก็ยังทำการรบกันอย่างดุเดือดนะฮะยังมีข่าวล่าสุดจังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ยก็คือว่ากองกำลังกะเหรี่ยงแดงครับ KNDF นี่ก็เป็นหนึ่งในกองกำลังที่รบกันอย่างดุเดือดเลือดพล่านเหมือนกันนะครับร่วมมือกับกองกำลัง KAPDAF ครับแล้วก็กองกำลัง KNAL ครับของกองพลที่น้อยที่ 5 ได้ประกาศยึดค่ายทหารพม่า 20 แห่ง อันนี้ชื่อกองกำลังนี่เป็นชื่ออะไรที่โอ้เยอะแยะมากมายเอาว่าพวกเขาเป็นกะเหรี่ยงแล้วกันแล้วก็ได้ร่วมมือกันนะฮะรบกันที่แถว รัฐคยานะครับเอาชนะได้หลายเมืองนะ20 ฐานฮะล่าสุดก็เข้าไปถึงเมืองชาโดครับและเมือง มอนซีครับควบคุมพื้นที่ได้หมดแล้วทหารพม่าก็หนีออกจากพื้นที่หมดนะอันนี้คือรายงานข่าวในรัฐคยารัฐคยาอยู่ไหนรัฐคยาอยู่ติดแม่ฮ่องสอนครับแล้วก็อยู่ติดกับเนปิดอร์ครับเป็นรัฐกะเหรี่ยงแดง KNDF นะครับซึ่งเป็นรัฐที่เป็นกะเหรี่ยงแต่ว่าเป็นกะเหรี่ยงอีกชาวเผ่าพันธุ์หนึ่งนะครับที่เรียกว่ากะเหรี่ยงแดงนะครับรายงานล่าสุดว่าพันธมิตรต่างๆก็ยังไม่อยากจะอยู่ข้างพม่านะครับอยากจะออกมาจากพม่าออกจากการร่วมมือพม่าคือต้องเข้าใจนะครับว่าชาติพันธุ์นี้มันมีหลายกลุ่มมากเลยมันมีกลุ่มบางกลุ่มก็ยังผูกพันกับกองทัพพม่าอยู่นะครับฉะนั้นพันธมิตรของพม่าที่เป็นชาติพันธุ์เนี่ยก็ยังมีอยู่บางส่วนนะครับที่ทยอยประกาศออกจาก ความเป็นพันธมิตรครับเช่นกลุ่มปะโอครับกลุ่มนี้ขอออกจากการเจรจาสันติภาพของพม่ากับชาติพันธุ์นะครับเพราะเหตุผลก็คือว่าพม่าไม่เคยให้อะไรเลยใน8ปีที่ผ่านมาในการเซ็นสัญญาสงบศึกนะฮะทำให้ขอยกเลิกความร่วมมือทั้งหมดนะฮะพูดง่ายๆก็ตอนนี้พม่ากำลังกองทัพพม่ากำลังเซครับก็รีบชิ่งนะครับหนีครับเพื่อทำให้ตัวเองมีโอกาสเหมือนกันนะครับ ก็ กองเรียกว่ากลุ่มปโอนี่ก็ยึดฐานที่มั่นของกองทัพพม่าในเมืองสี่แสงทันทีพูดง่ายๆว่าประกาศแยกตัวครับไม่เป็นพันธมิตรกับกองทัพพม่าแล้วแล้วก็มาโจมตีเมืองสี่แสงครับในทันทีแล้วก็ยึดเมืองสี่แสงได้ครับแล้วก็มีกองกำลังกะเหรี่ยงนะฮะอีกกองกำลังหนึ่งเรียกว่า DKBA คือกะเหรี่ยงมันมีเยอะมากอ่ะแต่กะเหรี่ยงนี่เขาเรียกกะเหรี่ยงพุทธอ่ะเป็น DKBA นะฮะซึ่งเป็นพันธมิตรของพม่าเหมือนกันคือหลายๆกลุ่มเนาะมันอย่างที่บอกว่า20กว่ากลุ่มเนาะมันก็มีกลุ่มค่อยๆแตกมาทีละกลุ่มเนาะกลุ่มปโอก็มาละกลุ่ม DKBA ก็มาละหมายความว่าแยกออกจากพม่านะครับแล้วก็มาเป็นอิสระแล้วก็โจมตีครับโจมตีทหารพม่าครับแล้วก็ในพื้นที่ของ ส่วนของตัวเองนะครับเพราะว่าในกะเหรี่ยงพุทธเองก็มีแนวโน้มที่จะแยกตัวเป็นอิสระครับพูดง่ายๆว่าใครได้เปรียบก็ร่วมกับกลุ่มนั้นแหละครับกะเหรี่ยงก็มีหลายกลุ่มนะกะเหรี่ยงก็ไม่ได้รวมตัวกันเป็นกลุ่มก้อนนะครับก็เป็นกลุ่มย่อยๆคราวนี้การที่ฐานพม่าเพียงพล้ำปุ๊บแต่ละกลุ่มก็เรียกพรรคพวกมารวมกันครับเสร็จแล้วก็แยกตัวเป็นอิสระนะฮะทีนี้เราก็เลยมองว่าสถานการณ์ในพม่าคือการแยกตัวหรือความได้เปรียบของชาติพันธุ์เนี่ยทำให้กลุ่มชาติพันธุ์เองก็เริ่มมีความสามัคคีกันขึ้นนะครับรวมตัวกันเพื่อจะได้มีกำลังทัดเทียมกับกองทัพพม่าครับแล้วก็แยกตัวเป็นอิสระ ในพื้นที่ต่างๆนะฮะแนวโน้มก็ยากครับที่จะสงบเพราะอิสรภาพของกองกำลังชาติพันธุ์เนี่ยมันเป็นเป้าหมายของเขาอะว่าเขาโดนกดขี่มานานเราก็เลยมามองสิ่งอีกอย่างหนึ่งครับว่าได้เห็นชัดๆว่าที่เราพูดว่าขยารัฐขยาเนี่ยหรือเรียกว่ากะเหรี่ยงแดงเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขาสถานการณ์เข้าไปถึงไหนละกะเหรี่ยงแดงตอนนี้ล้อมเมืองลอยกอไว้นะครับแล้วก็กะเหรี่ยงแดง KNDF เนี่ยสามารถควบคุมเมืองเมาจีในรัฐขยาที่เป็นเมืองอันดับ2ได้นะครับแต่ลอยกอยังยึดไม่ได้นะครับฉะนั้นการที่จะยึดลอยกอได้เนี่ยก็ต้องใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งนะแต่ยังไงก็แล้วแต่นะเมืองเมาจีก็อยู่ห่างจากเมืองตองอูไม่เท่าไหร่นะครับประมาณ24กิโลเมตรเท่านั้นเองเมืองตองอูก็เป็นเมืองใหญ่ที่เป็นอยู่ในเขตของพม่านะครับไม่ได้อยู่ในเขตของขยาก็เป็นสิ่งที่ล่อแหลมเป็นอย่างยิ่งต่อกองทัพพม่านะครับในการที่จะลุกคืบหน้าต่อไปหรือคุกคามพม่าต่อไป นะฮะ Burma Heartland นะครับคุกคามต่อไปเมืองตออูงเป็นที่ตั้งของทหารราบกองพันปืนใหญ่และหน่วยสนับสนุนการต่อสู้ฐานทัพอากาศโรงเรียนฝึกทหารนะฮะอันนี้เป็นเมืองที่มีความสำคัญทางทหารด้วยนะครับคือเป็นศูนย์บัญชาการหลายๆอย่างนะฮะเมืองตองอูเมืองนี้ดังครับเพราะว่าเป็นอดีตเมืองของผู้ชนะ10ทิศนะครับถ้าใครเคย อ่านเรื่องผู้ชนะ10ทิศนะฮะบุเรงนองก็จะรู้ว่าเมืองตองอูคือเมืองเอกของผู้ชนะ10ทิศบุเรงนองฐานทัพต่างๆก็จะอยู่ที่เมืองตองอูครับซึ่งเป็น Burma Heartland นะครับเป็นอยู่ในเขตพม่าฉะนั้นการที่กลุ่มกะเหรี่ยงแดงมายึดเมืองเมาจีอยู่ข้างๆเมืองตองอูได้นี่ก็เป็นสิ่งที่น่ากลัวครับแต่ยังไงก็แล้วแต่ความสามารถในการควบคุมเมืองลอยกอเมืองเอกของรัฐเนี่ย ขยาเนี่ยก็ยังอยู่ในมือกะเหรี่ยงแดงแค่2ใน3 1ใน3ก็ยังอยู่ในมือกองทัพพม่าอยู่ก็คือยังไม่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดอ่ะยังต้องใช้เวลาอยู่พักหนึ่งอ่ะที่รัฐกะเหรี่ยงเขาก็มีการรายงานนะว่ากองกำลังกะเหรี่ยงแห่งชาติ KNLA นะฮะได้ยิงเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพพม่าตกนะฮะซึ่งอันนี้เป็นข่าวอยู่ฟังบ่อยๆครับคือเขาบอกว่าถ้าเมื่อไหร่กองทัพพม่าสูญเสียเครื่องบินเขาจะสูญเสียศักยภาพในการต่อสู้ไปเยอะครับตอนนี้กองทัพพม่าสูญเสียเครื่องบินไปเรื่อยๆนะครับการสูญเสียเครื่องบินคือสูญเสียศักยภาพในการรบทางอากาศซึ่งเป็นกำลังรบหลักอันเดียวที่สามารถชนะได้ศึกได้นะครับตอนนี้เขาโดนยิงตกไป4เครื่องนะฮะแต่ผมว่ายังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับเขามีเป็นร้อยๆเครื่องนะหลายร้อยเครื่องนะครับฉะนั้นโดนตกไป4เครื่องก็เป็นสิ่งที่ยังเล็กน้อยอยู่แต่มันเป็นจุดเริ่มต้นของความล่มสลายไงครับเพราะการยิงเครื่องบินตกเนี่ยมันจะต้องแสดงถึงความด้อยประสิทธิภาพของเครื่องบินลำนั้นเหมือนกันนะฮะหรือว่าการมีประสิทธิภาพของอาวุธของฝ่ายต่อต้านก็ต้องดีพอสมควรที่จะยิงเครื่องบินตกได้นะครับฉะนั้นเราก็เลยคิดว่ามีการยิงเครื่องบินตกนี่ก็เป็นลางร้ายเหมือนกันสำหรับกองทัพอากาศพม่าเพราะว่าถ้าเกิดโดนยิงตกบ่อยๆเนี่ยอีกหน่อยกองทัพพม่าก็ไม่สามารถเข้าไปในพื้นที่ได้เพราะมันมีความหวาดกลัวในการโดนยิงนะครับฉะนั้นเขาก็ยังไม่สามารถครองอากาศได้นะครับถ้ามีอาวุธต่อต้านนำวิถีหรือ ขีปนาวุธในการยิงเครื่องบินตกได้เนี่ยมันก็เลยเป็นสิ่งที่เป็นลางร้ายสำหรับกองทัพพม่านะครับรัฐยาไข่ก็รายงานนะครับกองทัพอารักันก็ยึดศูนย์บัญชาการทหารพม่าได้เมืองทามินบยารัฐยาไข่ได้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่เองผมว่าเมืองชื่อเมืองมันเยอะผมก็ไม่รู้จะ ว่ามันชื่อมันอยู่ตรงไหนเมืองไหนเนาะก็แต่ว่ามันก็เป็นสถานการณ์ที่เล่าให้ฟังแล้วกันนะแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นโดยสงบแล้วค่อนข้างจะสงบมากขึ้นก็คือรัฐฉานเหนือที่เรียกว่าเขตของ MNDAA โกกั้งนะฮะซึ่งเรียกว่าสงบละเขากำลังบูรณะสถานที่เรื่องไฟฟ้าประปานะฮะตอนนี้เองเนี่ยนายเผิงเต๋อเรินนะครับหัวหน้ากองกำลัง MNDAA ก็ได้นำคณะกว่า200คนนะฮะไปเยี่ยมเป็นทางการกับรัฐว้าซึ่งเป็นพี่เขยเขาอ่ะเขาบอกว่าเป็นความสัมพันธ์เราฉันพี่น้องก็จริงฮะเป็นพี่เขยน้องเขยก็เป็นพี่น้องกันนะครับเพื่อเป็นการขอบคุณเมืองรัฐว้าหรือเมืองว้าเนี่ยที่ช่วยเหลือประชาชนโกกั้งตอนที่มีสงครามก็หมายความว่าตอนนี้สงบศึกละก็มีเวลาที่จะมาบ้างพูดคุยกันหรือมีเลี้ยงฉลองกันนะพูดง่ายๆไปเลี้ยงฉลองกับรัฐว้าที่ช่วยเหลือกันนะฮะโกกั้งประกาศเซ็นสัญญา หยุดยิงกับกองทัพพม่าแล้วนะไม่มีการปะทะอีกแล้วนะฮะโกกั้งจะไม่ปะทะกับรัฐบาลทหารพม่าแน่นอนนะแต่ก็อย่างที่บอกฮะ มูเซ ลาเซียวก็ยังไม่ได้ยึดโดยสมบูรณ์นะครับยังล้อมไว้อยู่นะครับยังไม่ได้ยึดโดยสมบูรณ์ตอนนี้ก็ทางชาติพันธุ์ก็ส่งกองกำลังไปเสริมกำลังเรื่อยๆที่เมืองลาเซียวเพื่อไม่ให้กองทัพพม่า ส่งกำลังสนับสนุนมานะครับโกกั้งเลยใช้อากาศพักรบตรงนี้ฟื้นฟูระบบไฟฟ้ากวาดทุ่นระเบิดอะไรพวกนี้เพื่อให้ประชาชนกลับมาอยู่ที่อยู่อาศัยได้นะครับการรบในพม่าเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันขึ้นอยู่กับชาติพันธุ์เป็นหลักนะครับพวกกลุ่มที่เรียกว่ากลุ่มชาติพันธุ์ชนกลุ่มน้อยเนี่ยจะเป็นตัวหลักในการรบส่วนในกลุ่มของ PDF หรือ NUG เนี่ยค่อนข้างจะมีศักยภาพน้อยมากนะครับในการรบเพราะว่าพม่ายังไม่ได้รบกันเองเลยครับตอนนี้รบกับชนกลุ่มน้อยเท่านั้นเองล่าสุดนะครับกองกำลังอารากันโดย ผู้บัญชาการตุน เมียกนายนะครับ คนเนี้ยเราเคยคุยกันว่าเป็นผู้นำที่แข็งแกร่งอายุยังน้อยอยู่เลยนะครับ ไม่เกิน40นะครับเป็นผู้นำที่แข็งแกร่งมากของอารากันครับเขาเล่าให้ฟังครับ เขาพูดครับในงานศพของนายเผิงเจียเซินอดีตผู้นำโกกั้งที่คุนหมิงนะครับที่เขาเสียชีวิตไปตอนอายุ90กว่าเนี่ยครับ เขาบอกว่าเผิงเจียเซินเป็นคนที่มีพระคุณกับรัฐยะไข่เพราะเขาเล่าอดีตให้ฟังว่าในปี 2009 เนี่ยเขามีกองกำลังแค่26 คนปืน1กระบอกครับโอ้โหมันทำไมน้อยจัง ได้ไปพบเผิงเจียเซินครับเพื่อขอความช่วยเหลือเผิงเจียเซินก็เลยมอบปืนให้เขา100กระบอกกับเครื่องยิงจรวด2เครื่องนะทำให้เขาสามารถย้ายกลับไปฐานที่มั่นในรัฐยะไข่และเริ่มต้นนะฮะ ปฏิบัติการจัดตั้งกองทัพขึ้นมาจาก26คนเป็น 30,000 คนเขาบอกว่าพื้นฐานของรัฐยะไข่นี่มีแต่คนยากจนครับ 70% เป็นคนจนครับแล้วก็มีอย่างโรฮิงญาก็เป็นปัญหาใหญ่ของรัฐยะไข่ครับ 700,000 กว่าคนครับที่มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับสัญชาติคือเขาไม่ได้เป็นคนพม่านะครับโรฮิงญาไม่มีสัญชาตินะครับบังคลาเทศก็ไม่เอานะครับพม่าก็ไม่เอาครับคือชนกลุ่มน้อยที่อยู่ในรัฐยะไข่นานแล้วครับ100 กว่าปีแล้วครับตั้งแต่สมัยอังกฤษปกครองนะครับเอามาเป็นแรงงานในไร่พวกนี้ก็ไม่ได้กลับประเทศไปก็กลายเป็นคนอยู่ในพม่าแต่พม่าไม่ยอมรับครับไม่ให้สัญชาติครับเขาก็เลยเป็นคนไร้สัญชาติ 700,000 กว่าคนก็เป็นปัญหาครับที่นายพลเอกตุนเมียงหน่ายก็ได้พูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันว่าเขาจะแก้ไขปัญหารัฐยะไข่ได้อย่างไรนะครับแล้วก็มองถึงว่าในส่วนของการรบของในพม่าเนี่ยไม่ว่าเป็นปะโอไม่ว่าเป็นกะเหรี่ยงแดงนะครับซึ่งเซ็นสัญญากับสงบศึกกับทหารพม่ามายาวนานนะครับก็ได้เริ่มที่จะแยกตัวแล้วก็ต่อต้านแล้วก็เข้ามาอยู่ฝ่ายชาติพันธุ์นะครับเพื่อให้ ตัวเองเนี่ยมีแต้มต่อในการที่จะสามารถปกครองตัวเองได้ครับ เพราะการที่ในกองกำลังปะโอเนี่ยไปยึดสถานีตำรวจเมืองสี่แสงนะแล้วก็ไปยึดฐานที่เมืองหมอกใหม่นะครับ ก็โดนโจมตีจากกองกำลังทางอากาศของพม่านะครับแล้วก็มีการยิงเครื่องบินพม่าตกอย่างที่บอกมันสักครู่เนี่ยครับ1ลำครับ คือมันมี4ลำที่ตกครับมันก็อยู่ในหลายๆพื้นที่นะครับคราวนี้เราก็เลยมามองว่าโอกาสเนี่ยที่กลุ่มต่างๆเนี่ยที่เปิดศึกกับพม่าตอนนี้มีอยู่10กว่ากลุ่มเนี่ยจะสู้รบกับกองทัพพม่าตักมาดอได้อย่างไรนะครับเขาจะเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสหรือเปล่าเพราะว่าการที่กองทัพพม่าตักมาดอได้อ่อนแอลงเนี่ยทำให้ กองทัพชาติพันธุ์เนี่ยสามารถต่อสู้ได้อย่างแข็งแรงนะการออกมาสู้นี่มันการสู้เพื่อสิทธิพื้นฐานของเขานะครับเพราะที่ผ่านมาเนี่ยการกดขี่จากคนชาติพันธุ์โดนคนพม่าติด กดขี่เนี่ยมันร้ายแรงนะครับ ยกตัวอย่างเช่นบัตรประชาชนพม่าเนี่ยมีถึง6แบบนะครับ6ขั้นนะครับคือมีการแบ่งชนชั้นน่ะมีบัตรที่เป็นบัตรคนพม่าแท้บัตรคนชาติพันธุ์อย่างเงี้ยซึ่งมีสิทธิไม่เท่ากันสิทธิพื้นฐานไม่เท่ากันนะการกระจายทรัพยากรก็ไม่เท่ากันนะครับการเก็บภาษีก็ไม่เท่ากันนะครับคือพูดง่ายๆว่า ชาติพันธุ์โดนกดขี่อย่างรุนแรงก็เลยเป็นสิ่งที่ทำให้เขาต้องต่อสู้ครับสิ่งที่กระทบตามมาจากสงครามก็ทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าเศรษฐกิจตกต่ำครับอันนี้เป็นสรุปสุดท้ายนะครับที่ว่าสงครามเศรษฐกิจและการเมืองเนี่ย3 ปีในรัฐทหารพม่าเนี่ยมันทำให้เศรษฐกิจ ตกต่ำไปถึง 29% นะครับมากเลยมหาศาลเลยนะครับเศรษฐกิจพม่าเนี่ยหดตัวไปประมาณ 12% นะครับแล้วก็ภาคเกษตรครับภาคอุตสาหกรรมครับก็ตกต่ำนะอัตราเจริญเติบโตของเศรษฐกิจพม่าโตแค่ 1% ครับกองทัพพม่าสูญเสียเมืองไปถึง30เมืองให้กับชนกลุ่มน้อยนะครับในการปกครองทหารพม่าตายไป 3,000 กว่านายครับอันนี้คือสรุปล่าสุด2เดือนที่ผ่านมาในการรบนะครับพม่ามีอัตราแลกเปลี่ยนตกต่ำไปถึง3เท่านะครับจาก 1,000 จาร์ดไปที่ 3,500 จาร์ดเลยนะครับตอนนี้ณปัจจุบันเนี่ยอัตราแลกเปลี่ยนต่อ1ดอลลาร์นะครับค่าเงินพม่าตกต่ำเป็นอย่างยิ่งนะฮะประสบปัญหาอย่างร้ายแรงเรื่องพลังงานครับเพราะว่าพม่าไม่มีเงินดอลลาร์เงินต่างประเทศจะซื้อน้ำมันครับก็ไม่สามารถจะซื้อน้ำมันจากต่างประเทศได้ยกตัวอย่างเดือนธันวาที่ผ่านมานะมีรายงานว่ารถบรรทุกน้ำมันเรือครับไม่ใช่รถเรือบรรทุกน้ำมันปฏิเสธจะขนถ่ายน้ำมันในท่าเรือทาริดอทาริวาครับของย่างกุ้งเพราะว่า ไม่จ่ายตังค์ครับเขาบอกว่าไม่จ่ายตังค์เรือก็ไม่เทียบท่าครับดังนั้น เมียนมาไม่มีเงินจะจ่ายค่าน้ำมันครับเรือไม่ยอมเทียบท่าครับก็เลยจากไป น้ำมันก็เลยไม่มีครับการสูญเสียเรื่องเงินตราต่างประเทศโดยเฉพาะการขายสินค้าออกจากต่างประเทศมันลดไปถึงหลาย 10% อย่างที่เมื่อสักครู่พูดนะฮะถึง 40% เงินหยวนเงินบาท ยังคงเหลืออยู่ที่ชายแดนที่ค้าขายกันครับแก่เงินดอลลาร์มันไม่เข้ามาครับการขัดขวางควบคุมเม็ดเงินที่ไหลเข้ามาในประเทศพม่าเนี่ยก็เกิดจากสงครามนี่แหละครับการที่เผด็จการทหารพม่าไม่สามารถได้รับเงินตราต่างประเทศได้เนี่ยเพราะการควบคุมการค้าชายแดนเนี่ยมัน ไม่มีประสิทธิภาพนะไม่สามารถที่จะ ส่งสินค้าออกได้นะเพราะชาติพันธุ์เข้าไปควบคุมเมืองต่างๆไว้หมดแล้วโดยเฉพาะทางหลวงหมายเลข3กับเลข34เนี่ย ที่ไปถึงชายแดนพม่าเนี่ยกับจีนเนี่ย ก็โดนควบคุมไว้ไม่สามารถส่งสินค้าออกได้นะครับกองทัพตะอางก็ควบคุมเมืองโมเกียวเมืองยินอูวินนะฮะก็เป็นโดนที่โดนควบคุมไปแล้วนะครับในเส้นทางหมายเลข3นะฮะกองกำลังกะเหรี่ยงก็ควบคุมพื้นที่ส่วนใหญ่ของเส้นทางการค้าไปยังแม่ฮ่องสอนนะฮะ สามารถควบคุมพื้นที่ตามแนวชายแดนไทยได้สำเร็จพูดง่ายว่ากะเหรี่ยงควบคุมพื้นที่ตามแนวชายแดนไทยพม่าทำให้สินค้าเนี่ยพม่ากับไทยเนี่ยไม่สามารถส่งไปมาหาสู่กันได้ปัญหาน้ำมันเป็นปัญหาใหญ่ครับเพราะว่าการที่การค้าชายแดนเนี่ยมัน เกิดขึ้นเนี่ยทำให้การมีการสูญเสียครับสูญเสีย เงินครับตราต่างประเทศถึง500ล้านเหรียญนะครับในช่วง2เดือนที่ผ่านมาการค้าชายแดน 40% ส่งออก 21% นำเข้าตกลงครับก็จะเห็นว่าเงินมันหายไปเขาก็เลยไม่มีเงินตราต่างประเทศไปซื้อน้ำมัน มาใช้ในประเทศนะครับเพราะเงินน้ำมันต้องซื้อโดยดอลลาร์ครับการขาดแคลนเงินตราต่างประเทศเพื่อชำระค่าวัตถุดิบตลอดจนราคาพลังงานที่สูงขึ้นการยกเลิกสัญญาต่างๆของเงินทุนต่างชาติทำให้เมียนมาธุรกิจต่างๆ บริษัทต่างๆในเมียนมาก็ปิดตัวลงนะฮะนักลงทุนต่างชาติไม่สบายใจกับสิทธิมนุษยชนต่างๆก็ปิดตัวลงนะครับค่าแรงในพม่าก็ ถูกครับเงินเฟ้อก็สูงครับสูงถึง 29% นะครับตอนนี้ค่าแรงในพม่าก็วันละแค่17 บาทเอง 1,000 จาร์ดครับนะภาคเกษตรกรรมพม่าก็แย่ครับขาดแคลนปุ๋ยขาดแคลนยาฆ่าแมลงนะครับ การเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศก็ทำให้ฝนไม่ตกนะฮะราคาข้าว ราคาพืชพันธุ์ไข่ก็สูงขึ้นนะครับน้ำมันปรุงอาหารก็สูงขึ้นนะตอนนี้ล่าสุดนี่ก็มีผลกระทบอย่างมากมายอย่างธุรกิจต่างประเทศเนี่ยของเมียนมาเนี่ยเมื่อเดือนธันวาเนี่ยมีชาวเมียนมา3คนครับถูกจับครับ ใครล่ะครับที่ถูกจับ จอมินอูครับ CEO ของ Sky Aviator ครับเป็นผู้จัดหาอะไหล่เครื่องบินให้กับกองทัพพม่าครับโดนจับครับโดนจับในข้อหาอะไรทราบไหมครับขนเงินตราต่างประเทศออกนอกประเทศครับ 500,000 ดอลลาร์อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราแปลกใจครับว่าตอนนี้จอมินอูเนี่ยเป็น CEO ของ Sky Aviator ซึ่งเป็นคนส่งอะไรให้พม่าเนี่ยโดนจับ <laughs> ก็เลยไม่รู้จะทำยังไงกันเพราะว่ามันไม่มีเงินเนี่ยฮะเงินดอลลาร์ไม่มีคนนี้ยังเอาเงินดอลลาร์ออกนอกประเทศอีกนั่นก็เลยโดนจับนะฮะอีกอย่างนึงก็คือว่าตอนนี้การที่ค้าขายเป็นเงินดอลลาร์เนี่ยมันก็เลยทำให้ทุกอย่างมันมืดมนสำหรับพม่าเพราะไม่มีเงินจะจ่ายนะฮะล่าสุดก็มีการจับพลโทโมมุนตึกนะ คนนี้เป็นผู้อำนวยการ เศรษฐกิจของพม่าครับเรียกว่าประธานคณะกรรมการกลางว่าด้วยการเศรษฐกิจแล้วกันนะถูกจับครับแล้วยังกระทรวงพาณิชย์รัฐมนตรีก็ยังถูกจับอีกนะครับเลขาธิการอีกถูกจับอีกนะครับทำไมจับอะไรกันเยอะแยะขนาดนี้เผด็จการเมียนมาก็ยังมีการสอบปากคำนักธุรกิจจำนวนหนึ่งที่ใกล้ชิดกับทหารพม่านะครับเรื่องการค้าน้ำมันนะครับเพราะน้ำมันมันหายไปไงมันก็เลยเป็นปัญหาเลวร้ายขึ้นไปเรื่อยๆครับ3 ปีที่ผ่านมารัฐบาลรัฐประหารพม่าก็ทำให้เศรษฐกิจพม่าเข้าสู่ หุบเหวนรกที่ไม่มีทางผุดได้เกิดเลยครับมันจะตกต่ำไปเรื่อยๆจนณวันหนึ่งเนี่ยพม่าอาจจะเป็นรัฐที่เรียกว่ารัฐล่มสลายทั้งเศรษฐกิจการเมืองประชาชนพม่าอาจจะเดือดร้อนยิ่งแสนสาหัสยิ่งกว่านี้อีกเพราะตอนนี้สินค้าที่เข้าออกก็เต็มไปด้วยยากลำบากการขาดแคลนสินค้าการขาดแคลนเงินตราการขาดแคลนพลังงานจุดสิ้นสุดของ ตักมาดอกองทัพพม่าก็ต้องเกิดขึ้นเร็วๆนี้ครับเพราะถ้าเศรษฐกิจไปไม่ได้การเมืองไม่มีเสถียรภาพนะฮะการปกครองเป็น failed state ก็คือไม่มีใครเป็นผู้ปกครองครับภาษีเก็บไม่ได้ ทุกอย่างก็หยุดชะงักหมดข้าราชการก็ไม่ทำงานก็จะเกิดสภาพที่เรียกว่าพระหน้ามืดแปดด้านล่มสลายพังพินาศแน่นอนครับ อันนี้เป็นคำพูดที่ไม่ได้หนีความเป็นจริงเท่าไหร่นะครับติดตามต่อไปครับพม่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมสนับสนุนรายการเรานะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง DB ซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจ และรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร